มาดูหัวข้อ <coughs> การคูณเศษส่วนของพหุนามนะลูก ฟัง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  listen to me อ้าว การคูณเศษส่วนของพหุนามโอ้ยก็อย่าเฝ้าเซลฟี่หลายทั้งหลังนั่น เรียนก่อนเรียนก่อน ไม่ต้อง capture <laughs> อ้าวมาดูหลักการคูณพหุนามครับคูณเศษส่วนของพหุนาม อ้าวดู เรียนแล้วได้นี่ เมื่อ P Q R และ S เป็นพหุนามนะครับ โปงลางก็เดินรอบห้องอยู่เว้ย เฮ้ย อ้าวเมื่อ P Q R และ S เป็นพหุนาม โดยที่ Q ต้องไม่เท่ากับ0และ S ต้องไม่เท่ากับ0เอ๊ะครูถามก่อนว่า มัน ตัวที่ครูห้ามเป็น0คือตัวไหน ก่อนหน้าที่เป็นเศษส่วนน่ะ ถ้าห้ามเป็น0ตัวไหนห้ามเป็น0ตัวส่วนใช่ไหมยังได้นะแสดงว่า Q กับ S นี่มันอาจจะเป็นตัวส่วนนะ ถึงห้ามอย่างนี้นะครับเราจะได้ว่านะครับ P คูณ Q โอ้ยโทษที P ส่วน Q คูณ R ส่วน S จะหาได้ยังไงครับ
ตามเศษ คูณ P คูณ S R คูณ Q
ทำยังไงเนี่ย เป็นการคูณเศษส่วนใช่ไหมนี่คูณเศษส่วนคูณยังไง <laughs> เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนไม่ต้องรีบก็ได้ไม่ต้องรีบก็ได้นะ เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับอะไร
P คูณ R
P คูณ R Q คูณ S นะครับตามหลักการคูณเศษส่วนเป๊ะๆเลยถึงแม้มันจะเป็นเศษส่วนพหุนามก็แล้วแต่โอเคไหมลูกนะ ส่วนการคูณต่อจะคูณได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตามนี้มาดูตัวอย่าง จงหาผลคูณ จงหาผลคูณ ตัวนี้ วิธีทำครับ คูณยังไงนะลูก คูณยังไงคูณเศษส่วน
เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน
เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน <laughs> เศษมีใครบ้างที่เป็นเศษ x กับใคร ก็เอามาทำอะไรกัน คูณกันแล้วตัวส่วนก็เอามา ตัวส่วนคือใครล่ะลูก
X บวก2
กับ
X ลบ1
เวลาคูณลักษณะแบบนี้ข้างบนไม่มีปัญหาหรอกเขียนคูณกันธรรมดาก็ได้แต่ถ้าข้างล่างครับเวลาคูณกันนักเรียนต้องใส่วงเล็บด้วย เพราะถ้าไม่ใส่วงเล็บมันจะเหมือนเอาเฉพาะเลข2มาคูณกับ x นะถ้านักเรียนไม่ใส่วงเล็บนะ เราจะต้องได้อย่างนี้โอเคนะครับเวลาเขียนนะ คราวนี้1คูณ x x คูณ1ได้อะไร
ได้1
ได้ x ใช่ไหมทีนี้ตามความรู้เก่าเรื่องการคูณพหุนามลูก ตรงเนี้ย x บวก2คูณด้วย x บวก1ได้อะไร x กำลังสอง
ได้ x เฉยครับ
x กำลังสองเอามาเลยมาต่อเลย
บวกหนึ่ง
x กำลังสองแล้วไงต่อลูก
ลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
ครูพูดช้าๆนี่ครูช้าเลย
คูณยังไงเอาคูณยังไง คูณยังไงเอาเวลาคูณ
x คูณ x ก็ x มีสองตัว x ได้บวก
x คูณ x โยงเส้นน่ะจำได้ไหมโยงเส้นโยงให้ครบทุกเส้นทุกตัวเลย
อ๋อ x คูณ x แล้วก็มา x คูณหนึ่งนี่เหรอ
ใช่
สอง
x กำลังสอง
ลบหนึ่ง x
ลบ 1x
สอง x สอง x
บวก 2x
ลบสอง
ลบ2โอเคนะครับค่อยๆไล่ไป แล้วดำเนินการกันเสร็จนะครับเราจะได้ผลลัพธ์ออกมาตามนี้ โอเคไหม เอ๊ะทำไมเมื่อกี้เราบอกว่ามันมีลบ 1x ด้วยใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีกมี 2x ด้วยใช่ไหมแล้วทำไมครูเขียนแค่บวก x ล่ะ
มันตัดกัน
มันตัดกันได้ลบ 1x กับบวก 2x มันจะตัดกันเหลือ x เดียวโอเคไหมครับก็ได้ตามนี้พอได้ตรงนี้มันจัดการอะไรกันต่อไม่ได้แล้วก็ตอบเรียบร้อยครับนี่คือผลคูณแล้ว โอเคไหม ต่อไป
x ยกกำลังสองบวก x กับ x
มั่วมังกรมั่ว ทีนี้มาข้อ2ลูก ข้อ2จงหาผลคูณตรงนี้ลูก คูณได้ยังไง
เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน
เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนในเบื้องต้นตัวอย่างนี้ก็คูณกันก่อนแล้วกันเอาใครไปคูณใครล่ะเนี่ย
4xy
4xy คูณกับ10
5คูณ x
5คูณกับ x บังเอิญถ้าใครถนัดตัดเลขรีบตัดเลยตั้งแต่ต้นลม โอเคนะครับตั้งแต่ตอนต้นเลยมันจะได้ไม่เสียเวลาแต่ถ้าใครไม่ถนัดตัดคูณให้เสร็จก่อนค่อยตัดทีหลังก็ได้
5กับ10
5กับ10นี่ตัดได้ใช่ไหมก็ตัดไปเลย หรือถ้าอยากคูณก็คูณนะลูกคูณอะไรข้างบนเนี่ยได้อะไร ถ้าจะคูณถ้าไม่ตัดนะลูกถ้าไม่ตัด
10xy
40xy
5x
5x ใช่ไหมครับ นี่ 40xy ส่วน 5x แล้วใคร
5 8 40ค่ะ
40 กับ 5 ตัดกันได้
8
8 มีอะไรตัดกันได้อีก
x
x กับ x
8y ค่ะ
ก็ตัดกันก็เหลือ 8y เป็นคำตอบ เรียบร้อยโอเคนะครับงงไหม
ไม่งง
ไม่งงนะครับ ต่อไป จงหาผลคูณของ2ตัวนี้หาผลคูณก็คือเอามาทำอะไรกัน ก็เอามาคูณกันนะครับเอา2ตัวนี้แหละมาคูณกัน คราวนี้การคูณ
เอา
เอาทิชากร เยี่ยมมากทิชากรส่วนต้องเป็น1เพราะเรากำลังพูดถึงการคูณ เศษส่วนของพหุนามโอเคไหม ตัวหน้ามันเป็นเศษส่วนอยู่ใช่ไหมมันมีเศษกับตัวส่วนแต่ตัวหลังมันไม่อยู่ในรูปของเศษส่วนเราก็เลยใส่ให้มันซักมันจะได้ตรงหัวข้อมันประมาณนั้นนะครับ นี่ก็จะได้ตามนี้โอเคไหม <laughs> แล้วไงทีนี้ลูกแล้วไง
ตัดครับ ตัด คูณก่อนค่อยตัด
คูณก่อนค่อยตัด
3 กับ 6เลย
เฮ้ยไม่ได้3 กับ 6มาตัดกันไม่ได้
7 คูณ x โว
เราก็7มาคูณกับ x ลบ3 6x ลบ18ก็มาคูณกับ
1
เราก็จะได้ตามนี้โอเคไหมลูก เอาแล้วเลข1หายไปไหนเหรอลูก
ก็เป็น 18แล้วครับมันถูกตัดไปแล้วค่ะ
ไม่ได้ตัดนะลูก
มันเอาออกไปค่ะ
เลขอะไรก็ตามมาคูณกับ1มันก็ได้เลขเดิมนั่นแหละใช่ไหม ในเมื่อ 6x ลบ18มาคูณกับ1มันก็ได้ 6x ลบ18เหมือนเดิมโอเคไหมลูก ข้างบนก็ยังไม่ได้คูณกันนะนี่นะครับคราวนี้ เรามาดูตรงนี้ก่อนนิดนึงลูกว่าไงลูก
7x ลบ23ส่วน 6x ลบ
ฮะ
ถ้าเท่ากับคูณ 1เท่ากับเท่าไหร่
ก็เท่ากับคูณ1ก็ได้เท่ากับ <laughs> อย่าพานอกเรื่องเดี๋ยวตัวเองนั่นแหละจะงงเอง <laughs> เอา คราวนี้มาดู
คูณตัด 7x 7x ลบ21
7x ลบ21ใช่ไหม คูณเข้าใช่ไหม แต่ปัญหาก็คือลูกถามว่าที่ตอบมาถูกหรือผิดถูกนะเอาคูณเข้าก็ได้ แต่มันจะได้เลขไม่สวย ก็สวยแล้วเนาะดูยังไงว่ามันสวยไม่สวยใช่ไหม ดูอย่างนี้ลูกดูอย่างเงี้ย
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
นี่ดูข้างล่างสิลูก ดูข้างล่าง 6x ลบ18จำได้ไหมว่าครูพาทำยังไงเมื่อกี้
แยกออก
แยกออกดึงออกดึงใครออกได้
ดึง
ดึง6ออกใช่ไหม ได้อะไรที่จี้
ได้3ได้ x ครับได้ x
6
3ได้ x ได้ x 6 3 8
อ่ะเร็วๆเร็วๆ6
x ลบ3 6
6คูณ x ลบ
6 3
6คูณ x ลบ3ใช่ไหมเฉพาะตัวล่างนะลูกครูดึง6ออก ก็จะได้อย่างนี้โอเคไหม คราวนี้ ถูกต้องนะเทลิกามันก็จะตัดกันได้นี่ใครตัดกัน
x ลบ3แล้วก็ x ลบ3
ใช่ x ลบ3แล้วก็ x ลบ3มันตัดกันนะครับก็จะเหลือ7ส่วน6ก็จะได้คำตอบแล้วนี่สวยกว่าตอนที่จะเอา7คูณเข้าอีกนะ โอเคไหมมันไม่วุ่นวายด้วย
7 หาร 6
บ้าแล้ว7หาร6ได้ลบ1ไอ้มังกรเนี่ยพาครูมั่วตลอดเดี๋ยวตัวเองก็งงเลยทีนี้ เอ้ามาดู ข้อ4ข้อ4ข้อ4จงหาผลคูณของตัวนี้กับตัวนี้ก็คือเอามาทำอะไรกัน ก็เอามาคูณกันส่วนจะคูณได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทิชชี่จะตอบต่อไปนี้นะครับ อ้าวคูณได้ยังไงล่ะลูกเนี่ย
ก็ลบ 5x คูณลบ6
ลบ 5x ไปคูณกับ
x
x ลบ6แล้ว
x บวกวงเล็บ x บวก2วงเล็บ2 x
ก็ตามนี้นะตามนี้ ตรงกับที่เราตอบไหม ตรงอยู่นะโอเคนะตามนี้ จากนั้นลูก มาดูต่อนิดนึงอันนี้ก็คูณเข้า คูณเข้า นักเรียนคิดว่ามันจะมีที่ตัดได้ไหมเนี่ย ใครจะไปตัดกับใครนักเรียนนะ x กับใคร
x กับ x
ไหน x ตัวไหนจะไปตัดกัน
2 5x 2x
2x
2x กับ 5x
เฮ้ยมันตัดไม่ได้ เพราะตัวนี้ เพราะ 2x มันไม่ได้อยู่เดียวๆนะมันยังมาลบกับ1อยู่นะครับเราจะเอาไปตัดกับตัวอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ เอาคูณกันเข้าไปเลย เอาคูณกันเข้าไปเลยเหมือนกับข้อที่แล้วเนี่ยที่เราจะเอา7คูณเข้าอ่ะ โอเคนะเราก็คูณไปเลย
ก็ได้3ลบ 30x
เอาได้อะไรได้อะไร
ลบ 5x กำลัง
ลบ 5x กำลัง2 เฮ้
ลบ 30บวก3
บวก 30x งงไหม
ไม่งงครับ
โอ้คุณคนที่เซลฟี่อยู่ข้างหลังน่ะเงียบหน่อยลูก เซลฟี่อยู่ข้างหลังเงียบหน่อยนะ งงใช่ไหม
แล้วคุณลบไม่งง
ก็นี่ไงลูก เอาลบ 5x คูณเข้าไปที่ใครก่อน
คุณที่ x
ได้ลบ 5x กำลัง2ใช่ไหมแล้วก็เอาลบ 5x คูณไปที่ลบ6ลบ5คูณลบ6ได้บวก ได้ 30x โอเคไหมลูก คราวนี้ข้างล่างลูกก็คูณโยงเส้นตามปกติของเราเนี่ยนะไม่เสียเวลานะครูตอบเลยนะ
2
เอาตัวหน้าก็ยังดี 2x กำลัง2
ได้ลบ 1x
ลบ 1x
4x
4x
ลบ2
ลบ2ได้เนาะแล้วก็ถ้าเราทดเลขถ้าเราเขียนเลขเราจะมองออกว่าใครจะตัดกับใครนะครับมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ลูกโอเคนะครับ ซึ่ง
3x
มันจะตัดได้ไหมถ้าอย่างเงี้ย
ได้
มันจะ
2x โอ้ตัดไม่ได้ดีกว่า
มันจะตัดไม่ได้ดูดีๆลูกฟังดีๆมันจะตัดไม่ได้จะเอา x กำลังสองมาตัดกับ x กำลังสองตรงนี้ไม่ได้เพราะ อะไรลูก เพราะ x กำลังสองตรงนี้มันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆของมันมันยังมาทำอะไรตัวเนี่ยมันมาบวกถ้ามันคูณมันก็จะตัดได้อยู่แต่นี่มันมาบวก โอเคไหม
แล้วถ้ามันลบ
ไม่ได้ครับ
ก็คำตอบแค่นี้สิ
ก็ตอบแค่นี้สิ ใช่ไหมเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว
ไม่สวยอ่ะ
มันเบิดปัญญาเหตุแล้ว <laughs> มันไม่สวยเนาะเอาเท่าที่ได้เนี่ยมันขี้เหร่ก็ให้มันขี้เหร่อยู่งั้นแหละนะ ทีนี้ข้อที่ห้า
นี่อันนี้ออกไปหน่อย
ข้อที่ห้าอย่าเอาเท้ามาก่ายหัวเพื่อน ข้อนี้จงหาผลคูณก็เอามาคูณกันนะ โอเคไหมลูกเอามาคูณกันนะครับ ทีนี้เวลาคูณก็ทำยังไง
ก็เหมือนเดิมค่ะ
เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนอ้าวครูก็เศษนะเนี่ย นี่เศษครูก็คูณกันนะสังเกตครูเอาวงเล็บมาไว้เลยนะครับนี่วงเล็บ คราวนี้
กลับเศษเป็นส่วนคูณควาย
ก่อนที่จะมันไม่ใช่การหารอย่ามากลับเศษ
ไอ้นี่มันไม่ได้ ไม่ใช่เรียนกับครู
มันมั่วตลอดเลยเว้ย
ครูมันเอาความจำจากครูพิวัฒน์มา
มันคนละเรื่องเดี๋ยวได้กลับเศษแน่นอนเดี๋ยวใจเย็น
สอนนี้นะ
ก็มันคนละเรื่อง
ก็อันนี้ครูเทียนนะครับ เนี่ยกับครูเทียนเรียนแบบ
เดี๋ยวครูเสถียรก็จะสอนเหมือนกันกับเศษเป็นส่วนนี่เดี๋ยวจบหัวข้อนี้ก่อน
เดี๋ยว
ทีนี้นักเรียนจะทำยังไงได้
หมดเวลา
คูณเข้าป่ะ คูณเข้าเลยนะคูณกระจายเลยนะลูกนะ ทำเป็นไหมเดี๋ยวอย่าพึ่ง คูณเป็นไหมถ้าคูณกระจายเข้าไป คูณโยงเส้นนะลูก แต่ข้อนี้
ไม่ต้องคูณ
ไม่ต้องคูณครับ แต่ถามว่านักเรียนพอใจจะคูณกระจายนักเรียนผิดไหมไม่ผิดนะครับไม่ผิดแต่เลขมัน ไม่สวยมันไม่เหมือนที่ชากรนะครับโอเคนะ ทีนี้แล้วจะทำยังไง ถ้าดึงได้ครูมีข้อแนะนำนะลูก ทำมันจะคูณเมื่อตอนไหนแล้วมันจะไม่คูณเมื่อตอนไหนข้อแนะนำของครูก็คือ ถ้ามันสามารถดึงได้ให้ดึงก่อน ถ้าดึงไม่ได้ค่อยคูณเข้าโอเคไหมลูก
แต่อันนี้มันดึงได้
ใครดึงได้
x ไง นั่นไงลบ
ใคร
อันนี้ x คูณ x
x คูณ x
อันนี้ก็เป็น1อันนี้ก็เป็น x อันนี้ก็ลบ
เยี่ยมมากโอเคไหมลูก คือตรงนี้นะครูตามที่ชากรทันอยู่นะเพราะครูทำมาก่อน <laughs> คือนี่ไงนี่ x x คูณอะไร x คูณ x อันนี้ล่ะ ก้อนหน้าก็มี x คูณก้อนหลังก็มี x คูณเอ๋เราดึงอะไรออก ดึง x ออกโอเคไหมลูก เราก็จะได้อย่างนี้ <laughs> นะครับกลัวเพื่อนตอบก่อนเนาะเรามีความรู้กลัวเพื่อนจะตอบก่อนอะไรเงี้ยนะไอ้บิวมันไม่ได้หรอกเรื่องนี้ไม่ต้องไปกลัวมัน <laughs> ไม่ได้
ก็ตัดอันนี้ออก
อะไรไหนไหนมังกรเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ตรงไหนตัดตรงไหนตัด โอ้เก่งมากนี่ไงมันจะตัดตรงนี้ลูก x ลบ1กับ x ลบ1นี่แหละมันจะตัดได้โอเคนะลูก
แล้วก็เอา x มาคูณ
ก็ดีแล้วก็ตามนั้นเลยลูกนะ
2บวก x
ทีนี้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นคราวนี้ไอ้นี่มันก็จะหายไปอะนะจริงๆมันไม่ได้หายเป็นศูนย์เนี่ยมันหายเป็นอะไร หายเป็นหนึ่งนะลูกนะมันหายเป็นหนึ่งเลขเดียวกันหารกันจะได้หนึ่งนะลูกโอเคนะครับมันก็จะเหลือแค่ใคร อ๋ออ้าวยังไม่เหลือแล้วกันลูกอันนี้หายไปแล้วเนาะสีแดงเนาะ ทีนี้ลองดูอีกทีซิตรงไหนมันพอจะตัดได้อีก นี่ไง x
x กับ x
x กับ x ข้างล่างใช่ไหมถ้าจะมองเป็นเลขยกกำลัง x นี่ยกกำลังอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนข้างบน ยกกำลังหนึ่งโอเคไหม คราวนี้ x กำลังหนึ่งกับ x กำลังสองตัดกันเหลือ x ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างล่างโอเคไหมครับมันก็ตัดกันนะครับมันก็จะเหลือแต่ใครสรุปที่เหลือคราวนี้
เหลือแต่ x
x บวก1ส่วน 3x โอเคไหมครับก็จะตอบเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับลูก อ๋อ เยี่ยมนะเทลิกาถูกต้องนะครับบังเอิญครูคลิกมามันช้าหน่อย <laughs> ครูลืมข้าว โอเคนะเข้าใจไหม ครูจะถอยกลับแล้วนี่ มันตัดกันตรงนี้ลูก x กำลังหนึ่งกับ x กำลังสอง ตัดกันชุบมันก็จะเหลือ x x ข้างไหน x ข้างล่างนี่ครูมาตามคำพูดแล้วนั่นนี่โอเคนะมันก็เพิ่งโผล่มา ครูไม่มีที่เขียนครูก็เลยเตือนตัวเองไว้ก่อนว่า จะให้เขียนตรงหน้าผากเนาะ ครูเอาไว้เตือนตัวเองว่าอ้าวตัวนี้มันเหลือ x แล้วนะอะไรอย่างนี้นะจะได้ไม่ลืมนะครับโอเคนะ จะถ่ายรูปสมาร์ทโฟนถ่ายรูปไว้มันก็กระไรอยู่นะ ครูทำเมื่อเช้านี่ครูเลยไม่ได้พิมพ์เอกสารให้นักเรียนเลย ปกติครูจะทำเสาร์อาทิตย์มันก็จะมีเวลาพิมพ์เอกสารให้นักเรียนด้วยนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปข้อนี้อุ้ยถ้าเจ๋งจริงนะ ตัดได้เลยเนี่ย ดูออกไหมดูออกไหมทิชชี่ทิชชี่ทิชชี่อ้าวลุยลุยลุยทิชชี่ เฮ้ย
2 กับ 2 2 กับ สองอันนี้กับสอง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 
ดึงใครออก
ดึงสอง ดึงหกกับดึงสี่ครับ
ดึง2ออกบ่
ดึงสามกับดึง
แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
อันนั้นดึงสอง
ดึง2ออกเนาะ มองออกไหม คือปัญหาเดี๋ยวอย่าเพิ่งฟังครูก่อนฟังครูก่อนเอาไม้เรียวมาที่ตีที่จี้ที่นี่ เดี๋ยวฟังครูก่อนอย่าเพิ่ง คือประเด็นก็คือครูบอกว่าโดยหลักการก็คือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณ นักเรียน มันจะมีข้อต้องกังวลอยู่ตรงไหนว่านักเรียนควรจะคูณเข้าไปเลยหรือว่าไม่ควรจะคูณ ให้ดูว่าเราสามารถที่จะ อะไรลูก ดึงตัวร่วมออกได้ไหมถ้าดึงได้ให้ดึงถ้าหมดปัญญาในการดึงให้คูณเลยโอเคนะลูกบังเอิญเรามีปัญญาด้วยนี่โอเคนะเรามีสมอง <laughs> โอเคนะครับ
กับเศษเป็นส่วน
นี่ครูก็ดึงตรงนี้ออกเห็นไหมเนี่ย
อ่ะข้างบนง่ายๆกว่าข้างล่างข้างล่าง
ข้างบนก็ดึงได้ใช่ไหมทำไมครูไม่ดึง
ครูโง่ครับ
เดี๋ยว เอาไม้เรียวตบ หัวไอ้มังกรด้วย ไอ้บ้านี่ <laughs> เดี๋ยวนั่นแหละเห็นไหมเล่นเล่นแล้วก็จะเลยเกินเลยได้แบบนี้เล่นแล้วก็จะเกินเลยได้แบบนี้ อ้าวหยุดสต็อปเล่นแล้วไอ้มังกร เดี๋ยวจะโดนไม้เรียว <laughs> ทีนี้ครูไม่ได้โง่เลยมังกรเนี่ย ครู ดึงแค่ข้างล่างเพราะอะไรบิวบอกไอ้มังกรหน่อยมันไม่รู้เรื่องว่าทำไมครูไม่ดึง
ก็ครูจะเอาไว้ตัดครับ
เพราะมันจะ มีที่ตัดหรือยัง มีใครตัดใคร
2 y
ใครตัดใครนะตอนนี้
10 y 10 y ลบ 10 y
เป็นก้อนเลยนะลูก
อ๋อ6ลบ10 y
6 ลบ 10y นะครับ6ลบ 10y มันจะตัดได้เลยเนี่ยโอเคนะ ถ้ามองไม่ออกในเมื่อมันอยู่คนละที่นะถ้ายังมองไม่ออกนะลูก เอามาคูณกันก่อนก็ได้
ครูเอาเปลี่ยนจากอันตรงข้างทางนี้มาใส่ฝั่งนี้
ใช่ใช่เพราะการคูณมันอะไรได้ลูก ใช่มันสลับที่ได้มันก็อยู่ใกล้กันก็จะมองออกได้ถ้าใครตัดไม่ได้ตั้งแต่ตอนแรกตอนนี้น่าจะมองออกแล้วนะว่ามันตัดได้ ตัดชึบโอเคไหมครับมันก็จะเหลืออะไร
2y บวก1ส่วน 2y บวก8
มีวงเล็บด้วยเนาะบิวเนาะ ตามนี้โอเคนะครับ ถ้าคิดว่ามันสวยแล้ว
ยังไม่
ก็ตอบ
เอาสองเข้าไป
โอ้เยี่ยมถูกต้องมองอีกอย่างหนึ่งก็คือเอา2คูณเข้าไปก็ได้มันก็จะสวยขึ้นหรือเปล่า ถ้าสวยขึ้นก็เอาคูณแต่ถ้ามองว่าเอ้ยอันนี้มันสวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องคูณโอเคไหมลูก ครูตอบแล้ว <laughs> ครูตอบแล้ว มันยังไม่สวยป่ะ ก็แล้วแต่อาจจะเป็น 2y บวก1ส่วนด้วย 2y บวก 2y บวก
ครูอะไร
16ก็ได้
อะไร2 y บวก16ก็ถูกแล้ว
พวกมันก็ตัดกันได้เองไม่ใช่เหรอคะ
มันตัดไม่ได้ลูก
อะไรครูอะไรคือ2 y บวก16
นี่ไงเอา2คูณเข้าไงทิชชี่บอกว่ามันไม่สวยไง
2คูณ8อ่ะนะ
ใช่
ครูคะทำไมตัดไม่ได้
ไหนตัวไหนตัดไม่ได้
ก็2y
2y บ่ลูก เลข2ตัวนี้กับเลข2ตรงนี้ใช่ไหมทำไมมันไม่ตัดกันเพราะว่า
ในวงเล็บถ้า
เพราะครูเอาแค่นี้ครูหมดปัญญาแล้วครูถ้าครูเอาเข้าไปมันก็ตัดได้
มันเข้านั่นน่ะ ถ้ามันเข้าแล้วน่ะ หมดปัญญาเลย
ถ้าเอาเข้าไปนะลูกมันจะเป็น 2y บวก16ใช่ไหมข้างบนเป็น 2y บวก1เราจะเอา 2y มาตัดกับ 2y ไม่ได้เพราะ 2y มันไม่ได้อยู่เพียวๆไม่อะไรวะ
เดียว
เดียวๆของมันไม่ได้อยู่เพียวๆของมันครูจะสมาร์ทสนธิกันแล้วนี่คำพูดครู มันบวกกันอยู่มันจะตัดไม่ได้โอเคนะครับ
มันก็จะโอย
โอเคไหม
แล้วครู
เข้าใจแล้วเนาะลูกเนาะโอเค
ก้อนหมดสต็อกเล่นแล้ว
อ้าวจบในเรื่องของการคูณเศษส่วนของพหุนาม เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เดี๋ยวสิค่อยดู ฮะมาดูสกอตทาเลนอะไรหรอ
ดูแต่หนังอันนี้ไม่ตอบ
ทะเลสกอตทะเล
ไอ้คนข้างหลัง
อ้าวเงียบเงียบคราวนี้ อ้าวเอา
ไม่มันถ่ายรูป